สวัสดีครับผม Montree Channel นะครับผม เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมารีวิวเครื่องมือได้มาใหม่อีกแล้วครับท่าน <laughs> อีกแล้วครับท่านนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ สว่านไขควงนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าข้างในมันเป็นแบบไหนและก็ใช้งานยังไงนะครับแพ็กเกจก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวผมมาแกะเลยนะครับข้างในนะครับก็จะเป็นแบบกระเป๋าเลยนะคุณผู้ชมนะครับเป็นแพ็กเกจที่ผมว่าเก๋ดีนะครับข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นกระเป๋าถือว่าเป็นกระเป๋าผ้าที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงนะ ดูแล้วมันไม่ก้องแก๊งนะครับคุณผู้ชมก็ดูลักษณะกระเป๋าผ้าน่าจะคงทนนะครับสามารถหิ้ว ไปไหนมาไหนได้แบบสะดวกสบายนะครับส่วนข้างในนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เปิดข้างในออกมานะครับก็จะมีคู่มือนะครับรับประกันคุณภาพนะครับสินค้าของ iMax รับประกันคุณภาพ1ปีเต็มนะครับ นี่นะครับมีสมุดรับประกันเรียบร้อยนะครับของแท้แน่นอนนะฮะข้างในนะครับก็จะเป็นสายรัดนะครับรัดไว้นะครับก็จะมีตีนตุ๊กแกรัดไว้อย่างดีเลยนะครับก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่ไลออนนะครับมันจะเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานคงทนนะครับแบตเตอรี่ไม่เสื่อมแม้ไม่ได้ใช้นะครับแบตเตอรี่ของไลออนแบบนี้นะครับแถมมาให้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับใช้ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ1อันนะครับ ที่แถมมาให้อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นชุดไขควงนะครับไขควงแฉกไขควงแบนนะครับแล้วก็ชุดดอกสว่านนะครับตัวไฮไลท์เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวสว่าน นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับก็เป็นตัวสว่านนะครับไร้สายนะครับ ข้างในก็จะมีแบตเตอรี่มาให้อีก1ก้อนนะครับอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็รวมกับตัวนี้ก็เป็น2ก้อนนะครับ สรุปว่า แบตเตอรี่เราได้2ก้อนนะครับดูเหมาะมือและก็กระทัดรัดมากเลยนะครับเหมือนปืนเลยนะครับเหมาะมือมากๆนะฮะจะเกือบประมาณเท่าฝ่ามือนะคุณผู้ชม นี่นะครับ แต่ถามว่าแรงไหมนะครับ ถือว่าแรงนะครับอันนี้ผมไม่ได้แกล้งทำนะครับก็คือเวลาเรากดเนี่ย นะครับถือว่าแรงนะครับปุ่มตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับซ้ายปรับขวาได้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับก็จะปรับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวไอ้ไฟนะครับเวลาเราใช้ในตอนกลางคืนนะครับจะมีไฟด้วยนะครับเพื่อให้เห็นถึงความสว่างนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีบอกแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับว่าเหลือกี่ขีดแล้วนะครับก็เต็มนะครับตอนนี้แบตเตอรี่สถานะแบตเตอรี่ก็คือเต็มนะครับวันนี้นะครับผมจะใช้เจ้าไขควงตัวนี้นะครับดูซิว่านะครับวิธีการใช้งานเนี่ยจะใช้งานง่าย แค่ไหนนะฮะโดยวิธีการใช้งานนะครับคุณผู้ชมก็จะดึงตัวนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อให้ตัวนี้เข้าไปได้นะครับก็ใช้ไขควงหรือหัวสว่านนะครับเข้าไปได้เลยนะครับผมก็ลักษณะประมาณนี้นะครับก็ดึงแบบนี้นะครับปั๊บ แล้วก็ฟึบเข้าไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่สามารถดึงออกได้แล้วนะครับ โอเคครับมันจะมีระบบกระแทกในตัวนะครับคุณผู้ชมนะครับพอถึงเวลาที่เรายิงเข้าไปเนี่ยมันจะกระแทกอัตโนมัติให้เราเลยนะครับเป็นไขควงกระแทกอัตโนมัติไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าหัวน็อตคุณจะหวานนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าหัวน็อตคุณจะเสียนะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่ามันใช้งานง่ายแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมปกติแล้วนะครับเราจะใช้ไขควงในการขันนะครับลองเอามือขันดูแล้วมันขันไม่ออกซึ่งน็อตที่ยิงมาจากศูนย์เนี่ยดูค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการขันออกนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ ว้าว ครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าจะมีเสียงแกรกแกรกแกรกนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเวลามันขันไม่ออกเนี่ยมันจะมีระบบกระแทกในตัวของมันนะครับจะกระแทกเองอัตโนมัตินะครับเมื่อเราขันไม่ออกนะครับมันจะช่วยในการขันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองขันเข้านะครับ โอเคมีระบบกระแทกให้ด้วยนะครับย้ำหัวน็อตนะครับ ถ้าคุณผู้ชมผมจะใช้ไขควงตัวนี้นะครับในการยิงหลังคานะครับว่าจะใช้งานหนักๆแบบนี้จะได้ไหมเพราะว่ามันต้องยิงน็อตใส่กับเหล็กนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับด้านหลังผมเลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ที่ผมจะซ่อมเนี่ยก็คือที่ผมจะใช้งานไขควงเนี่ยก็คือนี่นะครับผมเจอปัญหานะครับเวลาหลังคาเวลาลมมันมามันจะตี พับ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 แบบนี้นะฮะ นี่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับผมก็จะทำการ ใช้ตัวไขควงตัวนี้นะครับยิงเลยนะครับว่ามันจะใช้งานดีหรือเปล่านะครับก็จะใช้ไขควงตัวนี้นะครับร่วมกับไอ้เจ้าตัวยิงหลังคาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เฮ้ยโอเคเลยนะคุณผู้ชมโอเคเลยนะครับ ซึ่งถือว่ายิงง่ายมากๆนะครับ โอเคนะครับ ในภาพรวมของการทดลองการใช้ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อตัวนี้นะ ผมจะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคุณผู้ชมใต้คลิปเลยนะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับ รายละเอียดต่างๆที่ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่กับ Montree Channel ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ